สวัสดีครับทุกผู้ชม หลังจากทรัมป์กับเซเลนสกี้ปรับความเข้าใจกันระหว่างงานปลงพระศพสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน จากนั้นก็มีการลงนามสัญญาแร่หายากระหว่างสองประเทศ ซึ่งนั่นทำให้ทรัมป์พอใจเป็นอย่างมาก และให้กระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกา รับรองใบอนุญาตที่เสนอให้ส่งออกอุปกรณ์และบริการด้านการป้องกันประเทศมูลค่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาขึ้นไป หรือราว หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทขึ้นไป นั่นก็คือยูเครนได้รับอนุญาตให้ซื้ออาวุธหนักจากสหรัฐอเมริกาที่มีมูลค่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปได้ ส่วนจะซื้ออะไรบ้างยังไม่เป็นที่เปิดเผย ซึ่งท่าทีดังกล่าวทำให้ยูเครนมีเงินมากพอที่จะซื้ออาวุธจากสหรัฐมาทำสงครามกับรัสเซีย ขณะที่ทรัมป์ถอยห่างจากการเป็นคนกลาง นั่นทำให้เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ มีรายงานการโจมตีจากฝ่ายยูเครนลึกเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกรัสเซียยึดครองในไครเมีย และแม้แต่พื้นที่พื้นแผ่นดินของรัสเซียเองก็ถูกโจมตีไม่เว้น ซึ่งก็มีรายงานครับว่าเครื่องบินรบที่ทันสมัยของรัสเซียถูกสอยร่วงจากขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกาที่ขายให้กับยูเครนถึงสองลำด้วยครับท่านผู้ชม รายงานระบุครับว่ายูเครนได้ส่งโดรนไปถล่มไครเมียจำนวนหลายร้อยลำเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สื่อทัสของรัสเซียระบุโดยอ้างกระทรวงกลาโหมรัสเซียว่าพวกเขาสามารถยิงโดรนตก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลำ โดยมี แปดสิบเก้า ลำในไครเมียที่ถูกยึดครองและ ยี่สิบสาม ลำในทะเลดำ รายงานยังระบุครับว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่เซวาสโตโพลและโนโวเฟโดลิปกาในไครเมียที่ถูกยึดครอง จากนั้นในวันที่สองคาบเกี่ยวถึงวันที่สามพฤษภาคม ก็มีการโจมตีที่เมืองเคิร์ดใกล้สะพานไครเมียและบ้านพักอาศัยหลายหลังได้รับความเสียหายจากการโจมตีของโดรนในโนโวรอซิส การโจมตีในวันดังกล่าวทำให้ทางการรัสเซียประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่ ซึ่งการส่งโดรนจำนวนมากโจมตีเข้าไปในเขตไครเมียและทะเลดำทำให้รัสเซียส่งเครื่องบินรบแบบ Su-30 ขึ้นมาสกัดกั้นโดรน นั่นก็เหมือนกับยูเครนส่ง เอฟ สิบหก และเครื่องบินรบแบบอื่นๆขึ้นบินสกัดกั้นโดรนเช่นกัน แต่ทว่าการขึ้นบินสกัดกั้นโดรนโดยเครื่องบินรบของรัสเซีย มันกลับถูกตกเป็นเป้าหมายของโดรนผิวน้ำติดขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนครับท่านผู้ชม รายงานในตอนแรกระบุครับว่าโดรนทางทะเลแบบมาคูล่าเวอร์ชันห้าของยูเครน ซึ่งดำเนินการโดยหน่วยรบพิเศษกลุ่ม สิบสาม ของหน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครน ได้ยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ อาร์ เจ็ดสิบสาม ยิงเครื่องบินขับไล่แบบ Su-30 ของรัสเซียตก ซึ่งมันมีมูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใกล้ท่าเรือโนโวรอสซิส ภายหลังมีรายงานครับว่า ยูเครนยิงเครื่องบินขับไล่ Su-30 เอส เอ็ม ของรัสเซีย สองลำตก โดยโดรนผิวน้ำติดขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder ที่จัดหามาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีครั้งสำคัญในสงครามทางทะเล โดยเปลี่ยนโดรนทางทะเลราคาถูก ให้กลายเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศที่มีมูลค่าสูงได้ โดยพลโทคิริโล บูดานอฟ หัวหน้าหน่วยข่าวกรองกลาโหมของยูเครน กล่าวว่าปฏิบัติการดังกล่าว ถือเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของยูเครน ในการปรับอาวุธของชาติตะวันตก ให้เหมาะสมกับสงครามนอกแบบ บูดานอฟ ให้สัมภาษณ์ว่า การสู้รบครั้งนี้เป็นความพยายามร่วมกันของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครน หน่วยข่าวกรองของยูเครน และกองกำลังป้องกันประเทศอื่นๆ หลักฐานวิดีโอของการทำลายเครื่องบินลำแรกถูกเผยแพร่บนสื่อโซเชียลมีเดียโดยแสดงให้เห็นเครื่องบินรบแบบ Su-30 เอส เอ็ม ระเบิดเป็นไฟก่อนจะตกลงสู่ทะเล อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการเผยแพร่ภาพการสู้รบครั้งที่สอง บูดานอฟระบุว่านักบินของเครื่องบินลำแรกได้รับการช่วยเหลือโดยเรือพลเรือน ขณะที่รายงานเบื้องต้นระบุว่านักบินของเครื่องบินลำที่สองเสียชีวิต ยูเครนเริ่มติดตั้งขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder บนเรือโดรนในเดือนมกราคม ตามคำกล่าวของบูดานอฟ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ยืนยันว่านี่จะเป็นการใช้งานขีปนาวุธรุ่นนี้ครั้งแรกหรือไม่ การติดตั้งอาจต้องใช้เวลาหลายเดือนในการทดสอบและดัดแปลง โดยเกี่ยวข้องกับแท่นยิงบนเรือ ซอฟต์แวร์ เพื่อเชื่อมต่อกับระบบนำทาง และอาจรวมถึงลิงก์ข้อมูลภายนอก เพื่อให้ข้อมูลการกำหนดเป้าหมาย ความสำเร็จของปฏิบัติการใกล้กับเมืองโนโวรอสซิส ซึ่งอยู่ห่างจากท่าเรือที่ยูเครนควบคุมกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร มันบ่งชี้ว่าโดรนเหล่านี้อาจถูกปล่อยจากเรือแม่ หรือใช้งานด้วยระบบสื่อสารระยะไกล ซึ่งอาจใช้งานผ่านดาวเทียม แม้ว่ายูเครนจะแสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาด อย่างน่าทึ่งในการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยี แต่ความซับซ้อนของการดัดแปลงนี้ได้จุดประกายการคาดเดาเกี่ยวกับความช่วยเหลือจากชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาได้จัดหาขีปนาวุธ AIM-9 เอ็ม ให้กับยูเครนจำนวนหนึ่ง โดยไม่ได้ระบุว่าจำนวนเท่าใด พร้อมด้วยระบบขั้นสูงอื่นเช่น ไฮมาร์ส และ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส แต่ไม่มีหลักฐานใดที่ชี้ให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในการดัดแปลงโดรนดังกล่าว แต่แอดมินเชื่อว่า การสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาทั้งข้อมูลข่าวกรองและการเชื่อมต่อสื่อสารจากดาวเทียม Starlink ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการโจมตีต่อเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลออกไปแน่นอนครับว่าแม้ว่าจะมีดาวเทียมติดต่อสื่อสารจากชาติยุโรปแต่ก็อย่าลืมครับว่าเจ้าพ่ออีลอน มัสก์ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งของการสื่อสารผ่านดาวเทียมหากสหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์เปิดไฟเขียวแล้วก็ยูเครนก็เหมือนได้รับชัยชนะเหนือฮาร์ดแวร์ทางสงครามของปูตินไปแล้วครับ ซึ่งนอกจากการสอยเครื่องบินรบสองลำจนทำให้ปูตินต้องตกตะลึงแล้วยูเครนยังโจมตีฐานทัพอวกาศที่รัสเซียใช้ในการสอดส่องลาดตระเวนหาข่าวผ่านดาวเทียมโดยมีรายงานครับว่าโดรนของยูเครนได้โจมตีหน่วยทหารหมายเลข สามสามสี่สี่สาม ซึ่งตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้านมอสคอฟสโกเยเขตอิโซบิวเนสกี้ฐานทัพทหารแห่งนี้อยู่ภายใต้ระบบลาดตระเวนอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซียและเป็นส่วนหนึ่งของ จี อาร์ ยู ของกองทหารรัสเซียเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในเมืองสตาฟโรโปลได้ยืนยันเหตุการณ์โจมตีครั้งนี้และโชคดีที่มีมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตซึ่งจากคลิปวิดีโอมีเพียงปืนเล็กเท่านั้นครับที่ใช้ยิงสกัดกั้นโดรนดังกล่าวนอกจากนี้ครับเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมโรงงานสเตลล่าซึ่งเป็นผู้ผลิตหม้อแปลงได้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในเขตซูเซมกาของเมืองไบรอันโดยเจ้าหน้าที่รัสเซียกล่าวหาว่ากำลังยูเครนโจมตีโดยใช้จรวดหลายลำกล้องกราดยิงโจมตีรัสเซียอ้างคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอ้างว่ากำลังป้องกันประเทศยูเครนโจมตีโรงงานสเตล่าทำให้เกิดเพลิงไหม้จนอาคารผลิตและอาคารบริหารพังเสียหายทั้งหมดนายอเล็กซานเดอร์โบโกมาสผู้ว่าการเมืองบรีอันกล่าวว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นอาคารการผลิตและสำนักงานถูกทำลายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตโรงงานสเตล่ามีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตหม้อแปลงโช้คและหม้อแปลงไฟฟ้าอัตโนมัติมีส่วนร่วมกับบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศอวกาศวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียกล่าวเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมเช่นกันว่าความจำเป็นในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครนยังไม่เกิดขึ้นและเขาหวังว่าความจำเป็นดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นปูตินแสดงความเต็มใจที่จะเจรจาสันติภาพในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้วิจารณ์ว่าข้อเสนอหยุดยิงสามวันซึ่งตรงกับพิธีรำลึกวันชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองในวันที่ เก้า พฤษภาคมเป็นเพียงการแสดงเนื่องจากช่วงเวลาเพียงเท่านั้นไม่สามารถร่างแผนสำหรับขั้นตอนต่อไปเพื่อยุติสงครามได้ผู้คนบางส่วนในยูเครนโจมตีว่าข้อเสนอหยุดยิงของปูตินเป็นความพยายามป้องกันไม่ให้เคียฟขัดขวางงานฉลองรำลึกชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งมีผู้นำราว ยี่สิบ ประเทศที่รวมถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงตอบรับคำเชิญร่วมชมพิธีสวนสนามที่จัดขึ้นที่จัตุรัสแดงในมอสโก รวมทั้งพบปะกับปูตินเซเลนสกี้เสริมว่า ได้รับการติดต่อจากบางประเทศที่จะเดินทางไปร่วมงานดังกล่าว และขอให้ยูเครนรับรองความปลอดภัย ประธานาธิบดียูเครนสำทับว่า จุดยืนของเคียฟสำหรับทุกประเทศที่จะเดินทางไปรัสเซียในวันที่ เก้า พฤษภาคม คือยูเครนไม่สามารถรับผิดชอบสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในดินแดนของรัสเซีย แต่เป็นความรับผิดชอบของรัสเซียเอง และรัสเซียอาจกระทำบางอย่างเช่นลอบวางเพลิง ระเบิดหรืออื่นๆ เพื่อโยนความผิดให้กับยูเครนในทางกลับกันครับ รัสเซียก็ยังโจมตีต่อเมืองซูมี แม้ว่าจะเป็นวันสำคัญทางศาสนาในเดือนที่แล้ว จนทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตจำนวนมากมายครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ